บุญใดที่ทำให้คุณมีกัลยาณมิตรที่ดี สามใบนะคะ บุญที่ทำให้คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ การเจริญภาวนานะคะ การที่คุณได้นั่งสมาธินะคะ กำหนดจิตกำหนดใจ เป็นการภาวนานะคะ ทำให้จิตใจเรามีความสงบ มีความสว่างนะคะ ความจริงใจนะคะ คุณมีความจริงใจให้กับผู้คนที่คบหานะคะ ก็จะได้รับผู้คนที่มีความจริงใจและมีจิตใจที่เหมือนคุณกลับมานะคะ บอกบุญนะคะ การที่เราได้บอกบุญให้เขาได้ร่วมบุญ หรือว่าการที่เราได้บอกบุญที่เราได้ร่วมทำไปให้ผู้คนที่เราได้บอกนะคะ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรานะคะ เป็นการบอกแสงสว่างให้กับผู้ที่ได้รับฟังได้รับบุญกุศลเหล่านั้นนะคะ ถือว่าทำให้เขาได้รับสิ่งดีๆนะคะ